让我们用最热烈的尖叫声欢迎我们的 Krist 跟 SingTo。
สวัสดีครับ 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 ขอเสียงกรี๊ดนะครับให้กับสิงโตคริสด้วยครับ
สวัสดีทุกๆคนนะครับ
真的很开心哦，能够在台北见到我们的 Krist 跟 SingTo 啊，Krist 跟SingTo，
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนวันนี้มีความสุขดีใจไหมครับ ที่วันนี้ได้มาเจอคริสกับสิงโตที่ไทเปครับ
ไม่ได้เจอกันนานนะ ใช่ไหมฮะ
ตะกี้ไปนั่งดูดูแล้วตั้งแต่ปี
อ่า
สองพันสิบแปด หรือ สิบเก้า เลยใช่ไหมครับ สิบเก้า
我们我们是好久不见的哦，我们大大概从二零一八到二零一九年那个时候见到现在。
ใครไม่ได้เจอเราตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วบ้างครับ
谁是上一次遇到他就是二零一九年的时候举手。
โอ้โอ้แต่ก็ยกมือน้อยอยู่นะ
จริงเหรอ
แสดงว่าคนอื่นๆยังพอได้เจอบ้างเหรอครับ
啊，举手的人还蛮少的，那表示说其他人都有见过了哦。中间，
คนอื่นก็คือไม่ได้เจอนานกว่านั้น
<laughs> 其他人就是其实更久没有见面的意思。 <laughs>
ใครได้มาหาคริสกับสิงโตที่ไทยบ้างไหมครับ
啊，有人有其他朋友呢，有没有到泰国去拜访这两位，去看他们两位？
โอ้เยอะอยู่นะ
多哎，
哦，还蛮多哦。
เออด้อมเรามีเงินก็อย่างเงี้ยแหละนะครับ
啊，我们粉丝们都很有钱的，都这样子。
เกิดเกิด
真是为了爱。
เป็น คนรวย
好。
ครับ
对，今天现场呢真的是爆满哦，对不对？就是为了 Krist 和 SingTo。那再一次给我们的 Krist 跟 SingTo 一个尖叫声，好不好？
อ๋อ
ขอแปลสักนิดนะครับวันนี้แฟนคลับนะครับมาให้การตอบรับตอบรับที่หน้างานอย่างล้นหลามนะครับยังไงขอเสียงกรี๊ดให้
อ๋อ
KristSingto อีกครั้งครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
那非常感谢呢，大家前来参加我们 Krist 跟 SingTo 的 Fan Meeting in Taipei。我是今天的主持人小 Q。那我们先请 Krist 跟 SingTo 先就坐好吗？刚刚演唱了一下子，应该需要休息一下下。
ครับ ครับเดี๋ยวก็ขอให้อ่าคริสกับสิงโตนะครับเชิญนั่งก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้พิธีกรนะครับจะทำหน้าที่นะครับสอบพูดคุยกับทุกท่านนะครับโอเคครับผมเป็นล่ามนะครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับ ครับ
เชิญนั่งครับ
มีเก้าอี้ว่างอยู่ที่หนึ่งนะ ตรงนี้นะ
<laughs> 呃，前面呢有一个空位呢，这边是
ข้างหลังสามารถมานั่งได้คนหนึ่งนะฮะ
偷偷去上。
ไหนๆก็ไหนๆมันว่างละ
后后面后面可以过来这边坐一下，反正已经已经空位， <laughs> 已经是空位。
หรือว่าเราลองแบบใครวิ่งมา
可能
ห้องน้ำ
เร็วสุดได้นั่งเอาไหมฮะ
ไปห้องน้ำหรือเปล่านะคนเลย
谁？哎，有是不是去上厕所呢？这个这个空位
应该是哦，应该是。
<laughs>
他可
เราเล่นครับ เราเล่นครับ
啊，开玩笑的
太紧张，看到自己的偶像，所以尿急了。
啊，就是啊，เขาบอกว่าอาจจะแฟนคลับนะครับก็ตื่นเต้นนะครับเห็นเห็นไอดอลของตัวเองก็เลยปวดฉี่ก็แอบไปฉี่เลย
อ๋อ อันนี้คือลุกไปฉี่เหรอครับ ว้าวไม่อยากจะนึกตอนเดินกลับมาเลยนะฮะ
对这位真的是去上厕所吗？啊，跟没ไม่มีครับไม่มีคน
อ๋อไม่มีคนแก้
好了，那我们请我们的 Chris 跟 Singto，虽然大家都已经呢老熟老熟了，但还是请他们再自我介绍一下，好不好？
<laughs> ครับเดี๋ยวให้คริสกับสิงโตนะครับแนะนำตัวกับทุกท่านก่อนนะครับถึงแม้เราจะรู้จักกันรู้จักกันอย่างดีแล้วก็ตามนะครับอยากให้เชิญสองท่านแนะนำตัวเลยครับ
大家好我ชื่อคริสครับ
哇，会中文了。
ทุกคนครับผมชื่อคริสนะครับ不是ผมนะครับคนคนไม่ใช่
<laughs>
ผมไม่ได้ชื่อคริส
大家好，我是สิงโตครับผม
ครับสวัสดีครับทุกคนผมชื่อสิงโตครับผมนะไม่ใช่ผมนี้นะ
หรือจริงๆมันสามารถทักทายในภาษาท้องถิ่นของที่นี่ได้ไหมครับ
เอ่อ
ไต่กาโหอะไรสักอย่างใช่ป่ะ
那你们的台语台语接跟
台语
อ้าวไม่ใช่
ภาษาภาษาไต้หวัน
ผิดประเทศ แต่มันคล้ายๆกันนะมันคล้ายๆกันอ่ะ
打给我
ใช่ไหมไต่เก่โฮ
อ๋อไทย
哇，大家好，
สำเนียงผมไม่ดีเองฮะไต่เกโฮ
很很进阶，刚刚学的吗？
อ่าเพิ่งอ่าคำว่ากตาเกโฮนี่คือเรียนมานานแล้วหรือว่า
อ๋อสัมภาษณ์เมื่อกี้เลยฮะ
อ๋อ刚刚เมื่อสัมภาษณ์
现学现卖。
จำมาเขาจำมา
อ่าอ่าโอเค
好，那我们相信呢，Chris 和 Singto 已经感受到我们粉丝们的热情，那粉丝应该都非常想念我们的 Chris 和 Singto，对不对？时隔六年的等待呢，终于等到他们再次远渡重洋来到了台北与大家见面。那我们 Chris 和 Singto 有没有什么话想要跟我们台下等了你们六年的粉丝们说呢？
อ่าก็คุณคริสนะครับกับคุณสิงโตนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับมาเจอแฟนคลับนะครับแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับก็อยากจะอ่าถามคุณคริสคุณสิงโตนะครับว่ามีอ่าคำพูดอะไรอยากจะพูดคุยกับแฟนคลับบ้างครับเชิญครับ
ก็อันดับแรกเลยน่าจะบอกว่าอยากอยากจะบอกว่าคิดถึงแฟนๆทุกคนที่นี่มากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มาที่นี่มาเป็นเวลา หกถึงเจ็ด ปีแล้ว และมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งเนี่ยก็บอกตามตรงว่าคิดถึงแล้วกันครับ
好，那首先呢，先跟各位说哈，非常啊想念大家哈，因为其实呢，我们中间呢没有来到台台湾啊台北已经六六六到七年的时间了，所以非常想念大家。
大家有没有想念？哇！
อ่าตาอ่าทุกคนคิดถึงคิดถึงสองคนนี้ไหมครับคิดถึงโอเคครับคิดถึงมาก <laughs> อ่าอ่าเชิญ
อ๋อครับผมก็จริงๆรู้สึกขอบคุณมากๆครับเพราะว่าอ่าต่อให้เราไม่ได้เจอกันหกเจ็ดปีแต่ว่าเราอาจจะรู้จักกันมากกว่านั้นหลายปีกว่านั้นอะไรเงี้ยครับบางคนรู้จักเรามาเกือบสิบปีแล้วอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณที่ยังยังคงคิดถึงพวกเรา ยังคงอยากให้พวกเรากลับมาหาอยู่ตลอดแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เราในทุกๆผลงานเลยอะไรเงี้ยครับซาบซึ้งมากนะเพราะว่ามันก็หลายปีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกๆคนก็ยังอยู่อะไรเงี้ยครับขอบคุณมากๆครับ
好，首先呢，就说呢，我们中间有大概六到七年的时间没有见过面，可是呢，其实很多粉丝呢都一直在支持我们啊，就这十年以来呢，也认识很多年的那啊，在他们的啊各个作品啊，大家都支持，那非常感谢各位这样子。
那不管是在我们荧幕前的表演哦，还是戏外呢，都非常的温暖、真诚，还有互动。因为粉丝们一直不离不弃，都在等了你们六年，终于又来到了台北。相信呢，这场见面会呢，是我们共同守护我们回忆的延续啦。那想问一下，我们 Chris 跟 Singto，记得上次来台北也是二零一九年嘛，所以刚刚台下有很多粉丝说二零一九年有看到我的有举手，对不对？那想请问一下呢，两位对于上次来到台北有没有什么特别的经验？
อ่าอ่าก็คือนะครับทั้งสองท่านนี้ครับครั้งที่แล้วนะครับได้มาที่ไทเปก็หกเจ็ดปีที่แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ทั้งสองท่านนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับได้มายืนนั่งอยู่ตรงนี้ต่อหน้าท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับก็อ่าอยากจะถามว่านะครับทั้งสองท่านนะครับมีความรู้สึกตั้งแต่คราวที่แล้วที่มาปีสองพันสิบเก้านะครับกับตอนนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับผม
อืมเรารู้สึกว่าเอ่อเหมือนเราโตด้วยกันมาผ่านระยะเวลานานพอสมควรนะครับพอมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยก็ความรู้สึกในครั้งนี้กลายเป็นความรู้สึกมีความคุ้นเคยกับทุกคนที่นี่มากกว่าเดิมครับ
好，呃，他说呢，就是我们其实啊，呃，当然陪他就是长大的概的概念，就是从小一起长大的概念。所以呢，今天呢，再次跟大家见面呢，就是觉得很温馨，很很感谢各位这样子。
啊。
อ่าจริงๆก็รู้สึกเหมือนเดิมนะครับไม่ได้รู้สึกแบบว่าเอ่อเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรที่มันไม่เหมือนกับตอนที่มาครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่าทุกๆคนก็ยังน่ารักเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้มารับที่สนามบินซื้อของอร่อยๆมาให้กินอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่ยังรักกันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยอะไรเงี้ยครับขอบคุณครับ
好，那另外一位呢，他说其实呢，他觉得没有什么改变，因为他一直都对他的很好。那他呢，这次来呢，还去机场接机，还买一些好吃美食给他吃，所以他觉得非常感动，非常感谢各位，一直都没有变，对他没有变这样子。
哦，那讲到美食呢，我想要问一下 Chris 跟 Singto 有没有吃过我们台湾非常厉害的台湾第一牛肉面？
อ่าก็พูดถึงของอร่อยในไต้หวันนะครับไม่ทราบว่าทั้งสองท่านนะครับเคยรู้จักหรือว่าได้ยินอ่าอาหารที่มีชื่อเสียงของไต้หวันมากๆนั่นคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อของไต้หวันไม่ทราบว่าเคยได้ลองกันหรือยังครับ
อะไรนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไต้หวัน
จริงเปล่าครับ
ใช่ครับ 真的吗？
โอ้ชอบกินชอบกินมากเลยนะ
有他说很喜欢吃诶
很喜欢吃，那有吃过臭豆腐啊？
แล้วเคยกินเต้าหู้เหม็นไหมครับ
อะอะไรนะเต้าหู้เหม็น
เต้าหู้เหม็นใช่
อ่า
看我们 Chris 的表情，应该就是没有喽。
อ่าดูจากท่าทางอาจจะไม่เคยกินนะครับ
เหมือนเราเคยเมื่อนานมาแล้วปะ
อ่า
他说很久以前以前可能有吃过臭豆腐。
เออ ไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะครับเต้าหู้เหม็น
他说嗯，对臭豆腐不太就是不太习惯这样子。对，
哦，因为臭臭的这样。
แต่ว่าก๋วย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 เตี๋ยวเนื้อนี่คือเป็นของขึ้นชื่อของที่ไทเปเนี่ยเหรอฮะ
เพราะเพราะว่าเหม็น 他说在台湾那个牛肉面是你们著名的菜吗？台湾
对，是我们非常著名的菜。
เฮ้ย
ใช่ครับ
ซื้อมาให้ลองกินหน่อยดิ
เอ๊ะ就买给他吃一下嘛。他说啊，他说呢，就是帮大家帮买帮他买一份可以吗？牛肉面
可不可以？
ได้ไหมครับได้ไหมครับซื้อให้หน่อย
คือจริงๆเอ่อคือจริงๆอ่ายังไม่ทราบว่าที่เนี่ยของกินขึ้นชื่อมีอะไรบ้างแต่ว่าแฟนคลับเขาซื้อ food support มาให้ก็มีเสี่ยวหลงเปา
ครับ
ลองเปา
小笼包。
คือมันก็เป็นของฮิตที่นี่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ那其实呢，他们啊不太确定说你们这里有啊美食是有哪一些，可是刚刚呢，粉丝呢就是支持他们买一些美食给他们，在后台那边有准备很多哈，像小笼包那边，他说刚刚有看到的小笼包ครับ
แล้วก็มีพายสับปะรดด้วยอร่อยมากครับผม
还有凤梨酥很非常好吃的
อะไรดีๆก็ซื้อมาแนะนำกันได้นะครับ
啊，
เปิดเปิดรับอยู่แล้ว
美食好的好的料理就大家尽量买给我们。
尽量。
คิดสิ่งไม่ได้ห่วงกินนะครับแค่ชอบของอร่อย
哎，他不是贪吃哦，只是爱吃而已。
总而言之，就是喜欢吃嘛。那吃完呢，其实一定要来学习一下。既然来到台北，那是不是要来讲？